ลดหน้าท้องสำหรับวัยทองคลิปที่ห้าหรือวันที่ห้าที่ยังคงเป็นการต่อเนื่องของการกระตุ้นการเผาผลาญแล้วก็กระตุ้นระบบย่อยค่ะ การปรับฮอร์โมนของเราก็อยู่ในคลิปนี้เช่นเดียวกัน แล้วที่สำคัญการใช้ท่าง่ายๆเพื่อพาเราไปถึงเป้าหมายของการลดหน้าท้องกระชับแกนกลางลำตัว ไม่ได้หมายความว่าจะลดทันทีทันใด แต่เราจะใช้วิวัฒนาการทำไปเรื่อยๆภายในเวลา สามสิบหก วันจะเกิดอะไรขึ้น มาฝึกกันเลยค่ะ ขอเริ่มต้นด้วยการนั่งทับส้นเท้าวันนี้ขอให้หัวเข่าชิดกันนะคะ ยืดแผ่นหลังค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกวางมือไปข้างหน้าค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเดินมือไปอีกค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเดินมือไปข้างหน้าค่ะ ยืดไป ขออีกสองลมนะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเดินมือขยับไปวางหน้าผากไปค่ะ ยังไม่ถึงพื้นนะ สูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกค่อยๆวางหน้าผากลงไปกับพื้น ขออยู่ตรงนี้อีกห้าลมนะคะ กางฝ่ามือออกให้กว้าง ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง เขย่งมือยกขึ้นให้สูงค่ะ เขย่งมือเป็นรูปถ้วย ยกมือให้สูง ท้องแขนหนีบหูเราไว้เลย ขออยู่ตรงนี้แค่สามลมจ้า สาม สอง และหนึ่ง วางฝ่ามือถอยมือมาข้างหัวเข่า สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนท่าพาตัวเองมาอยู่ในท่าคานเข่าจัดระเบียบกล้ามเนื้อ ยังคงพาแคทคาวพาที่จะคลายท้องคลายหลังนะ สูดลมหายใจเข้ายืดอกหย่อนท้องกระดกก้นขอห้าลมแล้วหายใจออกโกงหลังโกงสะบักม้วนก้นกบเข้ามา หายใจเข้ายืดอก ดันให้สุดเลยค่ะ สุดหัวไหล่ของเราสุดแขน แล้วหายใจออกโก่งและเก็บก้นเข้ามาเลยนะ สายตามองไปที่พุงของเรานี่แหละ สูดลมหายใจเข้าลมที่สาม กระตุ้นการเผาผลาญกันแล้วหายใจออก หายใจเข้าลมที่สี่ และหายใจออก อีกหนึ่งลม สูดลมหายใจเข้าลมที่ห้า หย่อนท้องให้เยอะดันให้สุดไหล่ แล้วหายใจออกค่ะ สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองกลับคืนมาจ้ะ ขยับเท้ามาแทนที่หัวเข่าเลย ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วค่อยๆหย่อนสะโพกลง หย่อนสะโพกลง เอาละจัดระเบียบตัวเองให้ดีวางมือให้มั่น เราจะพากัน ค่อยๆโด่งสะโพกขึ้น เก็บขาให้ชิดกันนิดนึง หน้าท้องให้ติดต้นขาถอยมือมา เอาละ แล้วก็ยกแขนขึ้นไปสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้น อยู่ในท่าเก้าอี้ กระตุ้นการเผาผลาญกัน ขออีกสามลม ยืดไปให้สุด ยืดกระบังลมเปิดเข้าไป สอง และหนึ่ง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกลดมือมาที่บริเวณหน้า พอลดมือบริเวณอกวันนี้พาเหน็บทางข้างขวา เอาข้อศอกซ้ายมาวางหัวเข่าขวา แล้วบิดตัวค่ะ กระตุ้นและปรับฮอร์โมน หก ห้า สี่ ให้หัวไหล่ตรงกันนะ สาม สอง และหนึ่ง เอาละ ไม่พาแขนลงนะ หายใจเข้าพาแขนขึ้น หายใจออกลดมือลงมาประกบกัน ยังคงเหมือนท่านั่งเก้าอี้นะ ขอความแข็งแรงไปที่ขา สูดลมหายใจเข้า หายใจออกบิดตัว ข้อศอกไปวางเหนือหัวเข่าให้เห็นด้านข้างกันเลยนะ ให้มืออยู่บริเวณกึ่งกลางอกของเรา อยู่ตลอดเลยหัวไหล่ตรงกัน ไหล่ห่างหู ค้างท่าอีกหกลมเช่นเดียวกัน ขาให้แข็งแรงเอาไว้ เหลืออีกสามลม หายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกให้ยาว สูดลมหายใจเข้า หน้ามองข้างไว้นะ แล้วหายใจออกขออีกหนึ่งลม สูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก หายใจเข้าพาตัวเองกลับขึ้นมายกแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกวางมือ หน้าท้องติดต้นขา ขยับเท้าวางเข่า หัวเข่าชิดกันเท้าชิดกัน นั่งทับส้นเท้า พาหน้าอกติดต้นขา เดินแขนเดินมือไป แล้วค่อยๆวางหน้าผากลงไปจ้ะ ผ่อนคลายทั้งขา ผ่อนคลายแผ่นหลัง ผ่อนคลายคอบ่าไหล่ ผ่อนคลายช่องท้องของเรานะคะ กระตุ้นข้างในเข้าแล้วผ่อนคลาย แล้วที่สำคัญท่านี้ช่วยปรับฮอร์โมนให้กลับมาสมดุลได้เหมือนเดิม สาม สอง และหนึ่ง พามือมาวางข้างหัวเข่า สูดลมหายใจเข้ายกตัวเอง ขึ้นมาจากเปลี่ยนท่า พาตัวเองไปนั่งอยู่กึ่งกลางเสื่อชันเข่าขึ้นมา ขอเล่นไปที่แกนกลางลำตัว แล้วก็ให้ระบบเผาผลาญของเราให้มั่นคงเลย ยืดแผ่นหลัง ใครมองดูที่พุงตัวเองนะ ยืดหลังให้ตรงก่อนความสำคัญของเราคืออกผายไหล่ผึ่ง ถึงเราจะวัยทองเราก็อกผายไหล่ผึ่ง ใช่ไหม ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แต่สิ่งไหนรับไม่ได้ก็ปล่อยเขาออกไป พาแขนข้างขวาลอยและขนานกับพื้น พาแขนซ้ายลอย แล้วขยับปลายเท้าเข้ามา เสร็จแล้วพาเท้าทั้งสองข้างลอย ลอยไปแล้วก็ขาแขนให้เสมอกัน ใครไม่ไหวนี่อนุญาตให้มือจับเข่าและยืดอกดึงเข้ามาให้ใกล้ๆได้ แต่ใครไหวค้างท่าตรงนี้นะ วันนี้พากันค้างนานเลยแค่หก ค้างเท่าไหร่ก็หก เพราะเป็นอาทิตย์แรก ไม่หักโหม ยังคงเป็นเวลาอยู่ที่สิบนาที ขออีกสองลม หายใจเข้า แล้วหายใจออก เอาละ มือจับไปที่ข้อเท้า พาฝ่าเท้าประกบกันแล้ววางลงมาค่ะ พอวางปุ๊บมือจับที่เท้ายืดแผ่นหลังให้ตรง แล้วตีปีก คำว่าตีปีกคือตีไปที่ขาของเราเองนะ ค้างท่าตรงนี้ขอห้าลม ทำไมเดี๋ยวสามเดี๋ยวห้าเดี๋ยวหกเป็นการปรับค่ะ เป็นการฝึกที่ลมหายใจ ให้เราสัมพันธ์ เรากล้ามเนื้อเนี่ยพออยู่แบบเดิมๆ มันจะคุ้นชิน แล้วเท่ากับว่าวัยทองอย่างเราฝึกสมองไปด้วย มาชุดที่สอง มือปล่อยมือแล้วมาจับหัวเข่า เก็บเข่าชิดยืดหลัง เปิดกล้ามเนื้อหน้าอกขยับเท้า ปล่อยแขน ยกขา เหยียดงอนับหนึ่ง เหยียดงอนับสอง เหยียดงอนับสาม เหยียดงอนับสี่ เหยียดงอนับห้า เหยียดและงอนับ หก ฝ่าเท้าประกบกัน วางลงไป มือจับให้ดียืดหลังให้ตรงก่อน สูดลมหายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงนิดเดียว หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงอีกนิดหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกพาตัวเองลงไปเอาข้อศอกกดต้นขา ใครหลังโค้งก็กดอกลงไป ใครไหวพาศอกวางพื้น ใครไม่ไหวจับเท้าอยู่ที่เราไหวค้างท่ากันหก หกลม แล้วก็ห้าลม ให้อกลงให้เยอะๆ เสนอหน้ายื่นคางออกไปค่ะ มันจะเป็นการยืดไปที่ท้องยืดไปที่อกนะ แล้วการที่ฝ่าเท้าประกบกันแบบนี้เปิดกล้ามเนื้อ อุ้งกระดูกเชิงกรานให้เขาเปิดออก เหมือนเปิดสะโพกให้ผาย เอาละ สูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมาจ้ะ แล้วหายใจออกมือช้อนหัวเข่ากลับคืนมาจ้า เราจะพากันลดตัวลงนะวันนี้พาทำสอง สองบ้างสามบ้างอยู่ที่ร่างกายอยู่ที่ฮอร์โมนที่การปรับ ยืดหลังให้ตรง ค่อยๆลดตัวเองลงช้าๆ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 แล้วก็เอาหัวเข่าเข้ามาก่อน ดึงเข่าเข้ามาชิดหน้าอกให้ได้มากที่สุด วันนี้ยังไม่พาเหยียดเลยนะ ปล่อยมือวางข้างลำตัวคว่ำฝ่ามือยกขาขึ้น ขอแบบเก้าสิบ ขอแบบเก้าสิบ วันนี้เอาแบบครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค้างท่าตรงนี้หก เก้าสิบ หมายความว่าหัวเข่าตรงสะโพกนะ แล้วปลายเท้าของเราก็เก้าสิบ สี่ ครูนับยังไง สาม <laughs> นับไปเรื่อยนะ สอง และหนึ่ง ฝ่าเท้าประกบกันวางก่อนจ้า กระตุ้น กระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องก่อน กระตุ้นแกนกลางกันก่อน แล้วหงายฝ่ามือ ใครรู้สึกตึงมากสามารถตีขาได้ เป็นท่าผีเสื้อเช่นเดียวกันกับที่เรานั่งแล้วฝ่าเท้าประกบ แต่การนอนแล้วฝ่าเท้าประกบก็จะคลายไปอีกมัดหนึ่งนะ เอาละชันเข่าขึ้นมาจ้า คราวนี้ให้กางแขนทั้งสองข้างออกไป ยกขาชี้ขึ้นไปท้องฟ้าเลย วันนี้พากางแขนนะให้คว่ำฝ่ามือ เยี่ยม หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งมือมาประสานกันท้ายทอยขอพายืดคอ สูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นบีบข้อศอกเข้าหากัน สายตามองไปที่ท้องของเรา กดคางลงให้ชิดอกค้างท่าอยู่ตรงนี้ ขออีกสี่ลมจ้ะ มองไปที่ท้องตัวเองแล้วก็สวยงามดีนะ เพราะว่ามันเป็นหลอนๆ เป็นชั้นๆ มันก็จะน่ารักไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องกำจัดออกไปก็คือว่าเขาเป็นตัวหนึ่งที่จะนำมาซึ่งหลายๆโรคให้กับเรา เอาละค่อยๆลดตัวเองลงนอนแล้วงอเข่าขึ้นมา เอาหัวเข่าเข้ามากอด ดึงเข่าให้ชิดหน้าอกให้มากที่สุดแล้วโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายแล้วโยกขวา ปล่อยมือวางข้างลำตัววางเท้าให้ใกล้สะโพกจ้ะ เราจะพากันยกสะโพกขึ้น เก่งไปที่ท้องปล่อยลมออกให้หมด สูดลมหายใจเข้าค่อยๆยกสะโพกขึ้นไป ขยับให้หัวไหล่ชน ให้อยู่บนไหล่นะ ให้คางชิดอกเลย บีบหัวเข่าและบีบก้นวันนี้ขอพาค้างท่าหก ห้า เก่งไปที่ก้น เก่งไปที่ต้นขาได้แบบเต็มๆ ก้นจะได้สวยๆ สะโพกสวยๆ ขออีกสองลมค่ะ หายใจเข้าให้ลึก แล้วหายใจออกให้ยาว ค่อยๆลดสะโพกลงมาค่ะ เยี่ยมแล้วเอาหัวเข่าเข้ามากอด ให้กอดเข่าบ่อยหน่อยนะ วันนี้นะ ดึงเข่าให้ชิดอกเป็นการคลายหลังล่าง แล้วโยกซ้ายโยกขวา การโยกจะได้นวดกล้ามเนื้อหลังเราด้วย ชุดที่สอง ขอแบบเท้าเขย่งให้ใกล้ตัวมากที่สุดค่ะ มือวางข้างลำตัว ปล่อยลมออกเกร็งไปที่ท้อง หายใจเข้าค่อยๆยกสะโพกขึ้น มันจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมให้คางชิดอกบีบก้นบีบต้นขาจ้ะ นอกจากจะได้กระชับสะโพกแล้วนะ ท่านี้นะ หน้าท้อง หลัง ก้น ต้นขา เข่า ข้อเท้า โอ้โห แล้วก็น่องด้วย ขออีกสามลมนะคะ หายใจเข้าช้าๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ อีกลมหนึ่ง ปล่อยแขนออกก่อนค่ะ แล้วค่อยๆลดตัวเองลง วันนี้ยังเท้าเขย่งอยู่นะ ค่อยๆลดสะโพกลงค่ะ แล้วเอาฝ่าเท้าประกบกัน แล้วหงายฝ่ามือ เยี่ยม สาม สอง และหนึ่ง ขาประกบกันแบบนี้ เราจะพาขาซ้ายยกขึ้นมา พาเท้าไปวางเหนือหัวเข่า มือขวาจับหัวเข่ากดลงไปเลยค่ะ พอเรากดเข่าขวาเราหันหน้ามองทางซ้ายปล่อยแขนกลางออกไปค่อยๆกดลงใครไหวกดให้ถึงพื้นใครยังไม่ไหวรู้สึกว่าตึงไปที่หลังล่างตึงไปที่สะโพก ก็เอาที่ตัวเองไหวนะแล้วค้างท่าอยู่ตรงนี้หายใจเข้าให้ลึกบางคนดังก๊อบแก๊บเลยนะคะ กระดูกกระเดี่ยวของเราเขาค่อยๆปรับค่ะจัดระเบียบกระดูกสันหลัง หายใจเข้าหายใจออกให้ยาว หายใจให้ช้าที่สุดค่ะ เอาละเสร็จเรียบร้อยปล่อยมือออกจากหัวเข่าแล้วก็ยกขาซ้ายมาพาฝ่าเท้ามาประกบกันเหมือนเดิม ให้ความสำคัญกับการจัดระเบียบกล้ามสลับข้างนะยกขาข้างขวาขึ้นไปค่ะพาฝ่าเท้าไปวางเหนือหัวเข่า วางไปถึงพื้นมือซ้ายจับหัวเข่าข้างขวาแล้วค่อยๆกดพร้อมกับหันหน้าไปทางขวาแล้วกางแขน ค่อยๆกดเข่า ค่อยๆรับรู้ไปที่กล้ามเนื้อที่จะส่งสะท้อนถึงเรานะที่สะท้อนถึงเราก็จะเป็นตรงช่วงของสะโพกหลังล่างตรงเอวให้กับเราค่ะค้างท่า แล้วก็อยู่กับลมหายใจของเราหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาวค่ะ สูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก ใครหัวเข่ายังไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะกล้ามเนื้อเขาจะค่อยๆปล่อยตัวให้กับเรา ขออีกหนึ่งลมค่ะสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก ปล่อยมือออกจากเข่าก่อนพาฝ่าเท้ามาประกบกัน เอาละคราวนี้พาฝ่าเท้าประกบกันเสร็จเรียบร้อยขอเล่นหน้าท้องอีกนิดนึงเราจะยกตัวเองขึ้นให้หัวไหล่ลอยจากพื้นเลยนะสูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นมาค่ะให้สะบักลอยจากพื้นบีบข้อศอกกดคางลงไปชิดอกขอค้างท่าตรงนี้ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่อยๆลดตัวเองลงนอนปล่อยมือและปล่อยเท้าเหยียดยาวผ่อนคลายค่ะ ท่านี้เรียกว่าท่าศพนะเป็นท่าที่ผ่อนคลายแต่ให้ดูที่ลมหายใจเข้าออกของเราค่ะสิ่งที่อยู่ภายนอกเราวางไว้ก่อน เพียงแค่ได้ยินเพียงแค่การได้กลิ่น เพียงแค่สัมผัสผิวกายของเราแล้วรู้ว่าร้อนหรือว่าเย็น แล้วก็สนใจไว้ที่ลมหายใจ สนใจไปที่ลมหายใจที่เข้าออกแบบธรรมชาติ หายใจเข้าแล้วหายใจออกตามจังหวะธรรมชาติของเรา พร้อมกันนี้ลองสำรวจร่างกายของเราดูค่ะ เราสามารถหลับตาหรือลืมตามองไปโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งได้นะ ตอนนี้หลังจากที่ยืดเหยียดไปแล้ว ร่างกายส่งสัญญาณใดกลับมาให้เราบ้าง ถ้าพบว่ายังตึง ส่งความรู้สึกส่งลมหายใจเข้าไปผ่อนคลาย ให้เบาสบาย ให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราเบาสบาย เท้าประกบกันค่ะ มือทั้งสองข้างประกบกันเหยียดขึ้นเหนือศีรษะเหยียดให้ยาวไปเลยนะ ชันเข่าทั้งสองข้างเข้ามาค่ะ เสร็จเรียบร้อยตะแคงตัว หัวหนุนแขน แนะนำให้หนุนแขนขวานะ มือซ้ายวางประคองตัวทางด้านหน้าหน้าอกอยู่ตรงนี้ให้สบายสามลมหายใจ ครบสามลมหายใจเรียบร้อย ส่งมือซ้าย ส่งพลังไปที่มือซ้าย ออกแรงดันพาตัวเองให้ขึ้นมานั่งค่ะ การนั่ง เท้าซ้ายอยู่ด้านใน เท้าขวาอยู่ด้านนอก โยกแล้วก็โกยเนื้อแก้มก้นเราออกไป เพื่อนั่งบนกระดูกก้นกบปล่อยมือทั้งสองข้าง วางบนหัวเข่าแล้วหงายฝ่ามือค่ะ ยืดแผ่นหลังให้ตรง วันนี้จะพาหลับตา แล้วเราจะสูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นไป หายใจออกวาดแขนลงมากันนะ ขอทำทั้งหมดสามชุดค่ะ เป็นการปรับพลังในร่างกายของเรา สูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นส่งมือไปประกบกันเหนือศีรษะ หายใจออกวาดแขนออกเป็นวงกลมค่ะ ถ้าหลับตาไม่สะดวกมองต่ำนะ สูดลมหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกวาดแขนออกเป็นวงกลม หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประกบค่ะ หายใจออกค่อยๆลดมือที่ประกบกันลดลงมาไว้ที่บริเวณหน้าอกค่ะ หย่อนข้อศอกข้างลำตัวยืดอกผ่อนคลายบ่าไหล่ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ขอบคุณที่เราดูแลตัวเอง และขอบคุณที่แบ่งปันมาลดหน้าท้องสำหรับวัยทองด้วยกัน ทุกวัยเลยที่มีหน้าท้อง แล้วเจอกันคลิปหน้า นามัสเตค่ะ